อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆผมเบฟนะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นวันว่างๆนะฮะก็ จะเอาขวดน้ำไปขายนี่ก็เป็นขวดน้ำที่ผมสะสมเอาไว้ทั้งหมดเลยนะอย่าเรียกว่าสะสมเลย <laughs> เรียกว่ากินแล้วก็เก็บไว้ดีกว่าฮะเพราะว่าเก็บไว้แล้วก็เอาไปขายทีเดียวนะครับ นะมาดูกัน อ่ะคอนเทนต์ของเราวันนี้ก็คือว่าผมอยากรู้มากว่าขวดน้ำทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยประมาณ น่าจะห้าร้อยกว่าขวดได้ นะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าเอาไปขายทั้งหมดเนี่ยจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะมาดูกัน นี่ฮะขวดน้ำทั้งหมด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของมองเฟอร์นะครับเพราะผมกินแต่มองเฟอร์ยี่ห้อเดียวเลยอันอื่นไม่แทบไม่กินเลยนะ นี่ เยอะไหม ไปเดี๋ยวไปดูกัน
ที่เราเอาไปขายอยู่นี่น่าจะประมาณกี่ขวด
อันนี้ รวมๆแล้วน่าจะเกินห้าร้อยนะเพราะว่าปกติเวลาไปซื้อแบบซื้อน้ำอ่ะ เออตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยคือยิ่งช่วงโควิดนะผมจะซื้อทีเดียวเลยประมาณแบบ สามถึงห้า แพ็ค อืมก็แบบซื้อเยอะมากอ่ะเออแล้วก็กินหมดก็ไม่ได้ทิ้งไหนนะก็คือแบบเอามาใส่
อืม
<laughs> เอามาใส่ถุงอย่างเงี้ยเต็มเลย เนี่ยอยู่ในถุงอย่างเงี้ยเต็มไปหมด
เยอะมากจริง
ใช่อ่ะเดี๋ยวกูไม่เชื่อว่าเป็นมองเฟอร์ <laughs> คือมองเฟอร์จริงๆ
ๆเยอะมาก
คือกินแต่มองเฟอร์นะ
เยอะมากเลย
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ขวดน้ำทั้งหมดที่ผมคัดแยกมานะครับที่เปลี่ยนถุงใหม่นะอันนี้ใส่ถุงใหม่หมดแล้วนะ ก็นี่ครับสี่ถุงเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองทั้งหมดสิบสามถุงนะครับ จำนวนก็ไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะห้าร้อยอัพ คิดว่าห้าร้อยบวกบวกแน่นอน นะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมเอาไปขายแล้วเดี๋ยวจะเอาใส่รถไปนะ ผมก็เอาใส่ Honda Jazz ของผมไปนี่แหละแล้วก็พับเบาะแล้วก็ใส่ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านว่าจะได้กี่บาทวันนี้ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เรานำขวดเปล่าทั้งหมดนะครับไปขายทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดจำนวนสิบสามถุงนะครับ รวมทั้งหมดยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนะกิโลละแปดบาทนะครับเป็นเงินทั้งสิ้น สองร้อยสิบหกบาทนะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพนะครับรักษาสุขภาพแล้วก็อยู่บ้านนะครับกักตัวก็พยายามอย่าออกไปไหนนะครับหลีกเลี่ยง แล้วก็เอาใจช่วยทุกอาชีพนะครับ โดยเฉพาะนักดนตรีเนี่ยอย่างผมเนี่ยคือ ตกงานนะครับบอกตรงๆ <laughs> นะครับเคว้งคว้างมากฮะเหงา อยากเจอเพื่อนนะครับ ก็ อยากให้โควิดนะครับ จาก จางหายจากประเทศเราไปให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้กลับมาทำงานแล้วก็ดำเนินธุรกิจอะไรต่างๆกันตามปกตินะครับ ผมก็ได้จะได้จะได้กลับไปเล่นดนตรีด้วยนะฮะ นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ